แสงเช้าตกกระทบผิวน้ำเป็นเงาไหวเบาๆ พี่กันนั่งเงียบอยู่ริมลำธาร สายตาเหมือนคนที่กำลังมองทะลุผ่านความคิดตัวเองไปไกลกว่าที่ตาเห็น น้าหน่องเดินเข้ามาด้วยสีหน้าที่เหมือนมีอะไรคาใจ เขานั่งลงข้างๆแล้วพูดขึ้นทันที พี่กัน ผมพยายามห้ามความคิดทั้งวันเมื่อวาน สุดท้ายมันยิ่งคิดมากกว่าเดิม ผมเหนื่อยมากเลยครับ พี่กันหัวเราะเบาๆหน่องคะ คนที่อยากไม่มีความคิด คือคนที่กำลังคิดหนักที่สุดค่ะ พระเซนที่นั่งอยู่ไม่ไกล เปิดตาช้าๆ แล้วพูดเสียงเรียบ เจ้าห้ามความคิดไม่ได้ เพราะความคิดไม่ได้ถามเจ้าก่อนจะเกิด หน่งนิ่งไป ครู่หนึ่งเขาถามต่อ ถ้าห้ามไม่ได้แล้วต้องทำยังไงครับอาจารย์ เพราะบางความคิดมันทำให้ผมทุกข์จริง ๆ พระเซนหยิบกิ่งไผ่เล็กๆขึ้นมา แล้วปล่อยลงลำธาร กิ่งไผ่ลอยไปตามกระแสทันที ไม่มีแรงต้าน ไม่มีความสำคัญ ไม่มีตัวตนของมันเองแม้แต่นิด ดูสิหนอง กิ่งไผ่ลอยตามน้ำ แต่ลำธารไม่เคยให้ค่าอะไรแก่กิ่งไผ่ เพราะน้ำเป็นแค่น้ำ กิ่งเป็นแค่กิ่ง ไม่มีความหมายใดๆ นอกจากสิ่งที่ใจเจ้าบอกมันหน่องจ้องกิ่งไผ่ที่ลอยหายไปจากสายตา แล้วถามว่า หมายความว่าความคิดที่ทำให้ผมทุกข์ มันก็ไม่มีความหมายอะไร พี่กันยิ้มอ่อน ใช่ค่ะนง มันไม่มีความหมายเลย จนกว่าหน่องจะไปให้ค่ามัน พระเซนเสริมทันที ความคิดเกิดด้วยหน้าที่ของมัน แต่ทุกข์เกิดจากผู้ให้ค่า และผู้ให้ค่านั้นก็คือเจ้าเอง หน่องนิ่งไปเหมือนถูกกระแทกด้วยความจริงดิบๆที่เขาไม่เคยคิดถึงมาก่อน พระเซนยกก้อนกรวดเล็กๆขึ้น หน่อง ความคิดก็เหมือนก้อนกรวดนี้ ถ้าเจ้าไม่ถือมัน มันก็เป็นแค่ก้อนหินธรรมดา แต่ถ้าเจ้ากำมันไว้ มันหนัก เจ็บ และทำให้เจ้าเชื่อว่ามันคือของเจ้า พระเซนปล่อยก้อนกรวดลงพื้น เสียงเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่ในใจหน่องกลับดังก้องขึ้นมาแทน พี่กันพูดช้าๆ ความคิดไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ ปัญหาคือหน่องให้ความคิดมีตัวตน หน่องขมวดคิ้ว ตัวตนเหรอครับ พระเซนมองตรงเข้าตาหน่อง ความคิดไม่มีพลัง จนกว่าเจ้าจะบอกว่า นี่คือความคิดของฉัน ทันทีที่คำว่าฉันปรากฏ ความคิดตัวเล็กๆ ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ สายลมพัดใบไผ่ดังฟุ้งเบาๆ ราวกับธรรมชาติร่วมรับรู้ความจริงในวินาทีนั้น หน่องพูดเบาๆ เหมือนเริ่มเข้าใจอะไรบางอย่าง แปลว่า ผมไม่ต้องห้ามความคิด แต่ผมต้องหยุดให้ค่า หยุดเป็นเจ้าของมัน พระเซ็นพยักหน้า ใช่แล้วหน่อง ความคิดที่ไม่ถูกให้ค่า จะดับเองเหมือนควันไม่มีไฟรองรับ ลำธารยังไหลเหมือนเดิม ต้นไผ่ยังพริ้วเหมือนเดิม แต่ในใจหน่อง อะไรบางอย่างเริ่มไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
หน่องยังคงมองลำธารที่ไหลเอื่อยๆ เหมือนกำลังเห็นอะไรบางอย่างที่ปกติไม่เคยมองเห็น เขาหันกลับมาถามเสียงเบา แต่ลึกขึ้นกว่าเดิม อาจารย์ครับ ถ้าความคิดดับได้เองจริง แล้วทำไมของผมมันไม่เคยดับเลยครับ พอมีความคิดแย่ๆขึ้นมา ผมก็รู้สึกเหมือนมันจริงไปหมด เหมือนความคิดมันใหญ่กว่าผม พระเซนหัวเราะเบาๆ เหมือนเสียงลมสั่นไผ่ เพราะเจ้าคิดว่ามันเป็นความคิดของเจ้า จึงทำให้มันมีตัวตนใหญ่กว่าเจ้าเอง พี่การหยิบเศษใบไผ่ขึ้นมาหนึ่งอัน วางบนฝ่ามือตัวเอง แล้วถามหน่องว่า หน่องคะ ใบไผ่นี่หนักไหมคะ หน่องตอบทันที ไม่หนักเลยครับ พี่การพลิกมือ ใบไผ่ปลิวลงพื้นตามแรงลมอ่อนๆ หายไปในเสี้ยววินาที ความคิดก็แบบนี้ค่ะ มันเบามาก เบากว่าใบไผ่เสียอีก แต่ทำไมหน่องถึงรู้สึกว่ามันหนัก เพราะหน่องเอามันขึ้นใส่หัว แล้วคิดว่า นี่คือเรื่องสำคัญของฉัน หน่องเงียบ เหมือนความจริงบางอย่างแขวนอยู่ตรงหน้าเขา พระเซนเดินมานั่งใกล้ๆ แล้วพูดช้าๆ แต่คำของท่านหนักแน่นเหมือนหินก้อนใหญ่จมลงก้นลำธาร หน่อง ความคิดไม่มีพลังพอจะทำให้ใครทุกข์ มีแต่ผู้ให้ค่าความคิดเท่านั้นที่ทุกข์ หน่องหลุบตาลง เหมือนกำลังย้อนมองชีวิตตัวเองทั้งชีวิตในวินาทีนั้น เขาพูดออกมาช้าๆ งั้นที่ผ่านมา ผมทุกข์เพราะผมไปให้ค่าความคิด ไม่ใช่เพราะความคิดมันแรง พระเซนพยักหน้า ถูกต้อง ความคิดเกิดเพราะหน้าที่ ดับเพราะธรรมชาติ ไม่เคยทำอะไรใครได้ จนกว่าเจ้าจะเชื่อมัน พี่การเสริม ความคิดเหมือนคนแค่เดินผ่านบ้านเรา แต่เราดันเปิดประตู เชื้อเชิญเขาเข้ามา จัดโต๊ะให้เขานั่ง แล้วยังเสิร์ฟน้ำให้เขาอีกหน่องหลุดหัวเราะออกมา แต่แววตาเริ่มเปลี่ยน เปลี่ยนแบบลึกและนิ่ง เขาถามต่อ แล้วเวลาเห็นความคิดเกิดขึ้น ผมควรทำยังไงครับ พระเซนเงียบไปหนึ่งลมหายใจ ก่อนจะตอบแบบที่ไม่มีคำตอบไหนจะตรงกว่านี้อีกแล้ว แค่รู้ว่ามันไม่ใช่เรา ความคิดก็หยุดทันที เพราะมันไม่มีตัวตนที่จะไปต่อได้ หน่องนิ่ง และเขารู้สึกบางอย่างเกิดขึ้นในใจ เหมือนเห็นว่าความคิดเป็นเพียงภาพสะท้อนที่ผุดขึ้นมา แต่ไม่ใช่ตัวเขาเลยแม้แต่นิดเดียว เสียงน้ำไหลยังคงเหมือนเดิม แต่ตอนนี้เสียงความคิดในหัวของหน่อง เริ่มเบาลงอย่างชัดเจน เพียงเพราะเขาเริ่มเห็นว่า ความคิดไม่มีค่ามากกว่าใบไผ่ที่ลอยตามลม มีแต่เราเท่านั้นที่เคยทำให้มันสำคัญเกินความจริง
หน่อง นั่งนิ่งอยู่พักใหญ่ เหมือนกำลังมองเห็นอะไรบางอย่างในตัวเองที่ไม่เคยสังเกตมาก่อน ความคิดที่เคยดูใหญ่โตชัดเจนเหมือนภูเขา ตอนนี้กลับดูเหมือนหมอกบางๆที่ลอยไปเรื่อย โดยไม่เกี่ยวอะไรกับเขา เขาหันมาถามพระเซนช้าๆ พระอาจารย์ครับ เวลาความคิดมันผุดขึ้นมา ผมยังรู้สึกว่ามันดึงไปเกือบทุกครั้ง ทำไมผมถึงยังเผลอเชื่อมันอยู่ดีครับ พระเซนมองหน่องนิ่งๆ ก่อนจะพูดว่า เพราะเจ้าคิดว่ามันเป็นความจริง ไม่ใช่ความคิด คำนี้เหมือนปล่อยหินลงใจหน่อง เสียงกระทบดังชัดจนเขาเงียบไปทันที พี่กันนั่งข้างๆแล้วพูดต่อ หน่องคะ ความคิดทุกตัวเกิดมาเหมือนกันหมดค่ะ มันถูกสร้างขึ้นมาแล้วก็ดับไป ไม่มีความคิดไหนจริงกว่าความคิดอื่น แต่หน่องไปเชื่อเฉพาะความคิดที่กระทบใจหน่อง พระเซนผายมือไปที่ลำน้ำไหล จงดูน้ำให้ดีหน่อง น้ำไหลตลอดเวลา แต่เจ้าไม่เคยคิดว่าน้ำที่ไหล คือเจ้า ความคิดก็ไหลแบบเดียวกัน แต่มนุษย์หลงคิดว่า นี่คือฉันกำลังคิด หน่องขมวดคิ้ว เพราะอะไรครับ ทำไมผมถึงคิดว่า ความคิดคือผม ทั้งที่มันก็ผ่านมาเหมือนน้ำ พระเซนยิ้มบางๆ เพราะเจ้าสวมตัวตนลงไปในมัน ความคิดจึงกลายเป็นเราทั้งที่มันไม่ใช่ ท่านหยิบใบไผ่หนึ่งใบขึ้นมา แล้วถามหน่องว่า นี่คือใบไผ่ หรือเจ้าคือใบไผ่ ใบไผ่ครับอาจารย์ มันไม่ใช่ผมแน่นอน พระเซนโยนใบไผ่ลงลำธาร ความคิดก็ไม่ใช่เจ้าแบบนี้ เกิดแล้วก็ลอยไป แต่เจ้าดันคว้ามันขึ้นมา กอดมันแล้วพูดว่า นี่แหละฉัน หน่องถอนหายใจลึก เหมือนคำนี้สะท้อนความจริงทั้งหมดของชีวิตเขา พี่กันยิ้มพร้อมพูดอย่างเบาๆว่าหน่องคะ ถ้าหน่องเห็นว่านี่คือความคิด ความคิดนั้นจะจบตรงนั้นเลย มันไปต่อไม่ได้ เพราะไม่มีใครเชื่อมันแล้ว พระเซนเสริม ความคิดที่ไม่ถูกให้ค่า ไม่มีพลังแม้แต่นิดเดียว มันอยู่ได้ด้วยความสำคัญเทียมที่เจ้าใส่ให้มันหน่องหลับตา และในชั่วขณะหนึ่ง เขารู้สึกบางอย่างแปลกใหม่ เหมือนเขากำลังมองความคิดจากข้างนอกอีกต่อไป เขาพึมพำเบาๆ ผมเริ่มเห็นแล้วครับ ความคิดมันเกิดเองจริงๆ และมันไม่ได้เป็นผมเลยสักอย่างเดียว เสียงไผ่พริ้วตามลมดังแผ่วๆ แต่ในหัวใจของหน่อง ความเงียบเริ่มก่อตัวขึ้น ความเงียบที่ไม่ต้องสร้าง แต่เกิดขึ้นเองเมื่อเขาไม่ให้ค่าความคิดอีกต่อไป
ลำธารเย็นย่ำเริ่มสะท้อนแสงสุดท้ายของวัน เป็นริ้วทองอ่อนๆ พี่กันน้าหน่อง และพระเซนยังคงนั่งอยู่ที่เดิม แต่บรรยากาศรอบตัวเหมือนเปลี่ยนไปแบบที่ไม่ต้องพูดคำใด เพราะใจของหน่องกำลังเปลี่ยน เขามองขึ้นไปบนยอดไผ่ เห็นใบไผ่แกว่งไกวตามแรงลมเพียงเล็กน้อย แต่กลับรู้สึกเหมือนเห็นต้นทางของความคิดเป็นครั้งแรก หน่องพูดขึ้นเบาๆ อาจารย์ครับ ตอนนี้ผมสังเกตว่า ความคิดเหมือนมันจะขึ้น แต่ผมเห็นมันก่อนนิดนึง มันเลยไม่แรงเหมือนเดิม ผมทำอะไรถูกหรือเปล่าครับ พระเซนยิ้มแบบที่รู้ว่า นี่คือจุดที่สำคัญที่สุด ถูกแล้ว เจ้ากำลังเห็นความคิดในจังหวะที่มันยังไม่โต จังหวะนั่นแหละ คือความจริงที่สุดของใจ พระเซนหยิบก้อนกรวดเล็กมากๆขึ้นมา วางบนฝ่ามือหน่อง หน่อง นี่คือความคิดก่อนมันเกิดเต็มตัว มันเบามาก เบาจนแทบไม่มีน้ำหนัก มันไม่มีอำนาจ จนกว่าเจ้าจะหยิบมันขึ้นมาตีความ พระเซนดีดนิ้วเบาๆ ก้อนกรวดกระเด็นหล่นพื้นแบบแทบไม่ได้ยินเสียง เห็นหรือยัง ถ้าเจ้าไม่ให้ค่า ความคิดก็เบาเท่านี้ ไม่มีพลัง ไม่มีความหมาย พี่กันเสริมว่า ที่หน่องรู้สึกว่าความคิดอ่อนลงไม่ใช่เพราะมันลดลงนะคะ แต่เพราะหน่องไม่ได้เอาตัวเองเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของมันอีกต่อไป นี่คือความต่างระหว่างคนที่คิดกับคนที่เห็นความคิด หน่องชะงัก คำนี้กระแทกใจเขาโดยที่ไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่ม เขาถามต่อ แปลว่าผมไม่ต้องจัดการความคิด ไม่ต้องแก้ ไม่ต้องต่อสู้เหรอ พระเซนตอบทันที ไม่ต้อง เพราะความคิดไม่ได้มาเพื่อให้แก้ไข แต่มาเพื่อให้เห็นว่ามันเกิดแล้วก็ดับเหมือนเดิมทุกครั้ง พระเซนชี้ไปที่ลำน้ำ ดูน้ำสิหน่อง เจ้าทำให้น้ำไหลได้ไหม ไม่ได้ครับอาจารย์ มันไหลเอง ถูกต้อง ความคิดก็เหมือนน้ำ มันเกิดเองไหลเองดับเอง เจ้าฝืนไม่ได้ แต่เจ้าเห็นการไหลของมันได้ และเมื่อเห็นชัด เจ้าจะไม่โดนมันพัดพาไปอีกต่อไป คำนี้ทำให้หน่องนิ่งไปนาน เหมือนจิตเขาถอยออกจากความคิดทั้งหมด เห็นความคิดเป็นแค่สิ่งหนึ่งในโลก ไม่ใช่ตัวเขาอีกต่อไป พี่กันพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน จริงๆหน่องไม่ได้เปลี่ยนความคิดเลยนะคะ หน่องแค่ไม่ให้ค่ามันเท่าเดิม และพอหน่องไม่ให้ค่า ความคิดก็หมดอำนาจไปทันที หน่องยิ้มเล็กๆ ยิ้มแบบที่มาจากภายใน ไม่ใช่เพราะเข้าใจด้วยเหตุผล แต่เพราะปล่อยได้จริงๆเป็นครั้งแรก เขาพูดช้าๆ มันรู้สึกโล่งมากครับ เหมือนใจไม่ต้องทะเลาะอะไรกับตัวเองเลย เหมือนความคิดมันลอยผ่าน แต่ไม่แตะใจผมเหมือนเมื่อก่อนแล้ว พระเซนมองลำธารแล้วพูดเหมือนบทสรุปของทั้งวัน ความคิดไม่ต้องหยุด แค่ใจต้องไม่ไหลตามมัน เมื่อเจ้าเห็นตรงนี้ เจ้ากำลังเข้าใกล้ธรรมชาติเดิมแท้ของจิตมากกว่าที่เจ้าคิดหลายเท่า อากาศเย็นลงเล็กน้อย แต่ในใจของหน่องกลับอุ่นและโปร่ง เหมือนพื้นที่ว่างที่ไม่เคยมี เพิ่งปรากฏชัดเป็นครั้งแรกในชีวิต
ลมเย็นยามเย็น พัดผ่านป่าไผ่จนเกิดเสียงซ่าเบาๆ คล้ายเสียงลมหายใจของโลก หน่องนั่งนิ่งอยู่นาน จนไม่รู้ว่าความคิดเงียบไปตั้งแต่เมื่อไหร่ สิ่งที่เคยวนในหัวตลอดทั้งวัน วันนี้กลับเบาลงแบบที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน เขาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงนิ่งและเรียบกว่าทุกครั้ง อาจารย์ครับ ตอนนี้มันเหมือนผมเห็นความคิดเป็นเหมือนสิ่งที่ลอยผ่านจริงๆ เหมือนมันแค่เกิดแล้วก็ไป ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นของผมอีกต่อไปแล้ว พระเซนยิ้มบางๆ เหมือนรู้ว่าช่วงเวลาสำคัญกำลังจะเกิดขึ้น เพราะเจ้าหยุดให้ค่า สิ่งที่เคยหลอกเป็นเจ้า จึงไม่มีที่ตั้งอยู่ ท่านหยิบใบไผ่แห้งขึ้นมาใบหนึ่ง วางลงบนผิวน้ำ มันลอยไปตามกระแสอย่างสงบ ไม่ต่อต้าน ไม่ยึดอะไรไว้ ความคิดก็แบบนี้ มันลอยตามกระแสกรรมเก่า ความเคยชินเก่า มันเกิดเพราะหน้าที่ของมัน ไม่ใช่เพื่อให้เจ้าเชื่อ ไม่ใช่เพื่อให้เจ้าเป็น พี่กันพูดขึ้นอย่างนุ่มนวล หน่องคะ พอเราไม่ให้ความคิดมีค่ามากไปกว่าที่มันเป็น มันก็กลายเป็นเพียงหนึ่งในสภาวะที่เกิดดับ เหมือนเมฆ เหมือนลม เหมือนฝน ไม่ใช่เรื่องที่ต้องแก้ ไม่ใช่ความจริงของตัวเรา หน่องพยักหน้า แววตาเหมือนคนที่เพิ่งเห็นความจริงง่ายๆ ที่อยู่กับตัวเองมาทั้งชีวิต แต่ไม่เคยมอง เขาถามช้าๆ งั้นการหลุดพ้นจากความคิด คือแค่ไม่เอาตัวตนเข้าไปใส่ในมันใช่ไหมครับ พระเซนตอบทันที ใช่ เพราะความคิดไม่มีตัวตน แต่เจ้าสร้างตัวตนขึ้นมาจากมัน เมื่อไม่มีเจ้าผู้ให้ค่า ความคิดก็ไม่มีที่ยึด และเมื่อไม่มีที่ยึด มันก็ดับตามธรรมชาติของมันเอง เสียงลำธารไหลผ่านก้อนหิน กลายเป็นเสียงใสเหมือนจะย้ำสิ่งที่เพิ่งถูกเปิดเผย พี่กันมองท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนสี ความคิดไม่ได้หยุดเพราะเราไปจับมัน แต่หยุดเพราะเราไม่สนใจมัน เหมือนเด็กซนที่วิ่งเล่น แต่พอไม่มีใครสนใจ ก็หยุดวิ่งเอง หน่องยิ้ม ทั้งนิ่ง ทั้งเบา เหมือนเขาเพิ่งวางของหนักลงโดยไม่รู้ตัว เขาพูดช้าๆ ผมเพิ่งเห็นวันนี้จริงๆครับว่า ผมทุกข์เพราะผมไปให้ค่าความคิด ไม่ใช่เพราะความคิดมันเลวร้ายอะไรเลย พระเซนปิดท้ายอย่างเรียบง่ายที่สุด แต่ลึกที่สุดในวันนี้ เมื่อเจ้าไม่ให้ค่าความคิด เจ้าจะเห็นความจริงก่อนความคิด และเมื่อเห็นความจริงก่อนความคิด เจ้าจะเห็นจิตที่ไม่ต้องพึ่งความคิดเลย ป่าไผ่เงียบลง ลมอ่อนลง เหมือนธรรมชาติกำลังพยักหน้าเห็นด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้น นองลับตา ไม่ใช่เพื่อหาความสงบ แต่เพราะความสงบเกิดขึ้นเอง โดยไม่ต้องทำอะไร เหมือนธรรมชาติภายใน เพิ่งถูกคืนกลับให้มันเป็นอย่างที่มันเคยเป็นมาตลอด